อุทัยทิพย์นะคะ มาริดาเอาขนมกุยช่ายมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆชอบก็เลย อืม ไปเจอก็ต้องเอามาฝากกันเนาะ เออ มาริดาชอบแหละ แหมพูดไป <laughs> เผื่อเพื่อนๆ ที่จริงตัวเองชอบ อันนี้น่าจะไส้หน่อไม้ นะ น้ำจิ้ม เอ้า น้ำจิ้มเป็นเหมือนซีอิ๊วหวานใส่น้ำส้มนิดนึงอ่ะ อืม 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 เผือก เผือก อืม คราวนี้กรุงเทพอากาศเย็น อืม เรากินกุ้ยช่ายทอดใหม่ๆ อุ่นๆ อืม อืม อันนี้น่าจะ อืม หน่อไม้ อืม หน่อไม้เขาก็จะมีกุ้งแห้ง ปาริดาชอบความหนึบของแป้งอ่ะ กินแล้วได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ไม่รู้นะ แต่รู้ว่าอร่อยมีความสุขในเนื้อสัมผัส อืม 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 อันนี้ใบกุ้ยช่ายแน่นอน เบลเริ่มเลย อืม เต็มปากเต็มคำเนาะ อืม อืม อันนั้นก็เผือกค่ะ อืม ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม ขอให้เพื่อนๆได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.